สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ
เออ
วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
เออ อืม ห้องใช้กัน
เบิ่งดูค่ะผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคืออุ้มหลานแต่เช้าแท้มื้อนี้
จุ่มจุ่มจุ่ม
พูดนะ
จุ่ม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 
อ้ายน้องมีน
จุ่มพุ่นน่ะ มีน้อย
พูดนะค่ะผู้ชม
อะทุจ้าลูกทุจ้าแล้วลูกทุจ้าอะทุจ้า
อะทุจ้าทุจ้าก่อนเลย ทุจ้า
อะลูกทุจ้ากันอะ
เพิ่นนะ
ทุจ้า
โอ้ย
<laughs>
เออ
ว่าปวดหัวดูปวดหัว
ทุจ้าอะทุจ้าทุจ้า
เอาปวดหัวดู
ทุจ้า
เอาปวดหัวปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัวยังไงปวดหัวยังไง
ปวดหัวยังไงลูก ปวดหัวยังไงลูก
เพิ่นนะ
ปวดหัวตะซ่องมึงดูปวดหัวดู
จุ่มจุ่มจุ่ม
อุ้มคือเนาะ
อุ้มคือบ่
จุ่มจุ่มอืม
แป
ว่าเราอุ้มคือ
ด
อืม
เลยฮะ
เมียนอยู่
อ่า
เพิ่นน่ะ
นะนะลูกนะปึ้มโอ้แต่ช่วงฝันดีอยู่ดิ
มินหน่อย
ฝันว่าจังไดล่ะ
ฝันดีอยู่ดิครับผู้ชมเมื่อคืนนี่เสี่ยงลอตเตอรี่ไหม
อืม บ่
เอาลอตเตอรี่เสี่ยงฝันไว้ใต้หมอนเมื่อคืนนี่
นั่น
อ
อ่าได้ลือตเตอรี่
ม
ฟังฟัง
ก็เลยฝัน
เอาค่ะผู้ชม
ก็ได้ได้อุ้ม
บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้อค่ะผู้ชม
ฝัน ฝันว่าได้ลูกลูกน้อยฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยละ
นี่บ่เอาคือได้อุ้มอีหลีบาดนี่อืมคือได้อุ้มอีหลีเนาะบาดนี่พูดน่ะเอ้ยนางมีน
นี่แล้ว นี่ ลูก ก็นะ พี่น้องเพิ่นอยู่ตรงขามเอิ้นเอิ้นกันแต่เช้าได้เอิ้นบ่าวเฒ่าเด้เออ
เดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวอันเพิ่นก็จะบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าทำตอนนี้
เออ เออ พระตุเฒ่าพระตุเฒ่านะลูก
เอา
พระตุเฒ่า
เอฟ ซี แห่งถามอยู่ที่บ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่าเน้นตัวใดหนักตัวใดว่าซั่น
เออ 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 ฝันเมื่อคืนนี่
บ่าวเฒ่าฝันดีบ่ฝันแม่นบ่
ฝันดี
อืม
นี่แล้ว
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยนี่บ่
ฝันว่าได้อุ้มเออ
เอออะ
เออจะได้ลูก
เออ ในความฝันได้อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายล่ะบัดนี้
จะได้ลูก ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้อันนี้เด็กผู้หญิงอันนี้
อันนี้ น้องมินน้องมินไปไปไปหายายก่อน
เอาท่านผู้ชม
ฝัน
ฟังน้ำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพื่อได้โชคได้หมานน้ำเพิ่นเนาะค่ะงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปท่านผู้ชมไปฟังน้ำกัน เพื่อได้โชคได้หมานน้ำเพิ่นเนาะค่ะผู้ชม
บังแดด ปิดหน้าไหมหมู
ประมาณกลาง
แดดซอง แดดซองท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม ย่างไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง เจแล้วมาแล้วเจแล้วอยู่อยู่อืมพอดีก็ได้ไปเห็นอ่าร้านน้อยนะครับบ้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละแม่หมูนี่
อยู่อยู่ค่ะอยู่อยู่ ค่ะ
อ่า
น้องมีน
นี่ น้องมินนะครับอยู่บ้านตรงข้ามกันนี่แหละ
บ้านตรงข้ามกัน
อ่า เห็นเพิ่นตั้งแต่คลอดพุ่นนะพี่น้อง อ่า มันก็จำได้เด้งั้นเดี๋ยวนี้เพิ่นย่างได้มากเพิ่นฟ้าวย่างมาก่อเมิน เอิ้นก็เป็นเอิ้นเขาก็เป็น
เก เดี๋ยวนี้แก้มเพิ่นกำลังเป็นสีชมพูแก้มแตก
เออ แก้ม แก้มแตกมันหนาวเด็กน้อยนะนี่พี่น้องแก้มกำลังข้าวแก้มกำลังแตก
<laughs> มันหนาว <laughs> อืม ค่ะจังใดคือว่าฝันดีแท้เว้าสู่ฟังกันน่ะ
เออ จังสี่ท่านผู้ชมนับมือขึ้นนี่นับวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่พี่น้องเด้อนับมือมือนี้มือโชคมือหมานมือเฮง
ค่ะ ค่ะ
นับช่วงบ่ายจะเป็นรุ่นรางวัลน้ำกันอยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนบ่าวเฒ่าก็เลยเสี่ยงลอตเตอรี่ที่ได้มาเลยพี่น้องเสี่ยงลอตเตอรี่ เสี่ยงฝันไต่หมอนก็เลยว่ายกมือสาธุเลยว่าสาธุเด้อ
ค่ะ
ถามาตัวนี้เออ ให้ฝันได้สิ่งได้ของให้ฝันได้เขาได้ของให้ฝันดี
ค่ะ อืม
อ่าก็เลยเอาลอตเตอรี่ที่ได้มาน่ะเสี่ยงฝันเอาไปใส่ใต้หมอนไว้เมื่อคืนนี่ ก็เลยฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อย เอามาให้เพิ่นว่านี่ลูกเจ้าเด้อเพิ่นว่า
อืมฝันว่าได้ลูก
อ่า ฝันว่าได้ลูก
ป๊าด
<laughs> ฝันว่าได้ลูกน้อยแล้วก็ได้อุ้มจังซี่แหละพี่น้อง
อืม
เออแต่ว่าเป็นเด็กน้อยเป็นผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
ผู้ชายก็อุ้มพี่น้องอุ้มโอ้ เออได้ลูกนะพี่น้องนะก็ดีใจฝันได้อุ้มเด็กน้อยอืมเห็นเด็กน้อยบ่ได้บ่ได้แต่พี่น้องบ่าวเฒ่ามักอยู่ อ่า <laughs> นี่เอาอันนี้ ธรรมดาเพิ่นไว้เพิ่นไอ้อุ้มเด้
เพิ่นบ่ค่อยลึงเพิ่นก็บ่ให้อุ้มค่ะ
เออบ่ลึงแต่ว่านี่เพิ่นอยู่ตรงข้ามเห็นกันประจำยามมื้อเช้านี่ก็ซ่องเดี๋ยวหากัน
เอิ้นถาม <chuckles>
ยามมื้อแลงมานี่ก็เกาะหัวเหลียวเบิ่งเฮาแล้ว
ค่ะ
เออ จักหน่อยแล้วว่าเอ จะให้เพิ่นบอกบ่าวเฒ่า <laughs> บอกบ่าวเฒ่าลูกๆอย่างว่า <laughs> บอกพ่อตู้เฒ่าด้วยอย่างเงี้ยเออ
จ้ะ
ตัวไหน <laughs> มื้อเช้าเพิ่นก็บอกอยู่เด้อเอิ้นไอ้ก่อนจะอาบน้ำตัวไหนลูกฮะเอาซั่นว่าฮะฮะฮะเอาซั่นว่าหาหยังเนาะ
หือ หาหยังน้อบาดนี้ อืม หาหยังน้อ
แล้วก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอา ฝันได้อุ้มลูกน้อย อุ้มพี่น้องอุ้มแล้วโอ้ยบาดเนี่ย ขี่คือเอา
ขี้ โอ๊ย
เออ
ฮ้วย
ฝันได้อุ้มเด็กน้อยได้ขี่พี่น้องแต่มันขี่คักขี่แน่ขี่นี่เต็มืสองมือขี่คัก
อ ม
ขี่ปาด
อืม
ผู้น้อยๆยังไม่ขี่หลายเถอะเต็มมือเต็มสองมืออุ้มนะปาดขี่ก็อุ้มนี่ขี่ใส่เต็มมือ
อืม ฮ้วย
ปาดพี่น้องแต่ที่ว่าเอ้าฝันแบบนี้ฝันดีดิแต่ว่า
ฝันดีแหล้วเนาะ
เพราะว่าฝันฝันมาถ้าถ้าลอตเตอรี่ที่เสี่ยงหามาตัวนี้ให้ฝันได้ซึ่งในของกับฝันว่าได้ลูกไหม
อืม
มันก็คิดว่าโอ้ว่ามันเข่าหรือบ่ลอตเตอรี่
แล้วเสี่ยงลอตเตอรี่ตัวใดล่ะ
อ่า นี่แหละเดี๋ยวจังจะบอกท่านผู้ชมลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่าเสี่ยงฝันน่ะเก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สามนั่นละ
อืมค่ะ
กับตัวที่บ่าวเฒ่า ได้นะลอตเตอรี่พี่น้องงวดเนี่ยอย่างที่ฝันตั้งแต่ต้องงวด
ค่ะ เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สาม
ที่ว่าฝันผู้เฒ่าเอาไข่มาให้ผู้เฒ่าเอาไข่ใส่ตะกะตามาให้สองคนน่ะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งหาหน่วยผู้หนึ่งสามหน่วยแต่ว่าผู้สามหน่วยหน่วยใหญ่
อื
อ่าบ่าวเฒ่าเก่าลอตเตอรี่เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สามน่ะเสี่ยงฝันไว้ใต้หมอน
ม อืมค่ะ
อ่าก็เลยฝันว่าได้ลูกน้อย อุ้มลูกบัดนี้เด็กน้อยขี่ใส่มือ กันนี่แหละ
ค่ะไปชม โอ้
อ่า
บ่าวเฒ่าเพิ่นเสี่ยง
แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะมีเพิ่มให้เด้อ
เสี่ยงเพิ่มตัวใดล่ะ
ศูนย์ห้าสามก็อยู่ในชุดนั่นแหละเพราะว่าบ่าวเฒ่าลงให้เพราะว่า
โอ้ ค่ะ
เอฟ ซี นี่เพิ่น โอ้เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นว่าหลายเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าอย่าลืมศูนย์ห้าสามเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าไข่กลมๆไข่ห้าหน่วยกับสามหน่วย
ค่ะ จ้ะ
ก็จะลงให้ศูนย์ห้าสาม แล้วก็ห้าสาม
ค่ะ
ละฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยก็ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งแม่นแม่นแต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะผู้ชม
อ่าห้าหนึ่งพี่น้อง
อายุบ่าวเฒ่า สี่สิบเจ็ด ปีนะ
สี่สิบเจ็ด
ค่ะอายุคนฝัน
อายุบ่าวเฒ่าสี่สิบเจ็ด แม่น
เอฟ ซี เพิ่นจะมักถามว่าอายุคนฝันอายุเท่าใดนะคะผู้ชม
อ่ะ
อายุบ่าวเฒ่า สี่สิบเจ็ด
แล้ว
ปีนะคะ
แล้วกับมื้อนี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะย้ำชุดชุดล่างให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดล่างที่บ่าวเฒ่าได้ได้ไปคุยกับปูที่บ่าวเฒ่าลงให้เป็นชุดล่างอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
หลักลงย้ำของพี่สาวบ่าวเฒ่านำลงให้
อืมค่ะ
เอฟซี ย้ำให้ เอฟ ซี นำมื้อนี้
ค่ะ
อ่ะ
เอาเบิ่งนำกัน
เอานี่ ท่านผู้ชมความฝัน
ความฝันนะคะผู้ชม
ความฝันกับเลขธูป
เลขธูปเอาแคปหน้าจอนะคะ
อ่า
ความฝันของบ่าวเฒ่า
มีเพิ่มคือว่ามีเพิ่มคือว่าศูนย์ห้าสามก็จับมาจากนี่พี่น้องศูนย์ห้าสามผู้ใดหกตัวนี่พี่น้องจับเอานี่นี่นี่อ่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเสียงฝันลอตเตอรี่คือเก้าศูนย์สามกับเก้าศูนย์ห้าเมื่อคืนนี่เอาไว้ใต้หมอน
ค่ะ
ฝันว่าเลยได้ลูกหน่อยได้อุ้มลูก
ได้อุ้มเด็กได้อุ้มลูก
แล้วก็เอ่อขี่ใส่มือ
แล้วขี่ใส่มือ ป๊าดท่านผู้ชม
อ่าแต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่ม
บ่แม่นเลขบ่าวเฒ่าเข้าแล้วบ่
จังว่าเพราะว่าบ่าวเฒ่าที่ฐานนี่ถามาตัวนี้ให้ฝันดีให้ฝันได้สิ่งได้ของกับฝันได้ลูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่ว่าชุดที่บ่าวเฒ่าเน้น
ก็คือนี่เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม นะคะ
เพราะว่าเคยฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่หาบไข่มาให้เคยถูกสามตัวก็เคยถูกพอฝันย่ำใดออกย่ำนั้นเก้าศูนย์สาม
ค่ะ อืม
สามศูนย์เก้าเนี่ย
ค่ะ
งวดงวดงวดที่ฝันงวดอ่านั่นเอ่อขึ้นบ้านช่วงขึ้นบ้านนี่มาตรงๆได้เก้าศูนย์สามแล้วก็มาฝันวังใดนี่ก็ออกสามศูนย์เก้า
ค่ะ
ฝันผู้เฒ่าหาบไข่เอาไข่มาให้นี่
อืม ค่ะ
ก็เลยเน้นชุดนี้
ก็เลยเน้น เก้าศูนย์สาม
อ่า
แล้วค่ะ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าเพิ่นบอกแล้วเนาะค่ะผู้ชมว่าเพิ่นเน้น เก้าศูนย์สาม แล้วก็ชุดรองก็ เก้าศูนย์ห้า เนาะ
ได้หลายพี่น้องลอตเตอรี่ได้หลาย
ค่ะ เพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วเสี่ยงลอตเตอรี่ใต้หมอนอีกก็ยังฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยนะคะ
เก้าศูนย์สามศูนย์สามเก้านี่แหละ อืม
ได้อุ้มลูกผู้เฒ่าเอาลูกมาให้ขี้เต็มมือบ่แม่นเข้าแล้วบ่ฮึบ่แม่นเข้าแล้วบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็เพิ่มมาให้อีกว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าให้เอา ศูนย์ห้าสาม พร้อมแม่นบ่
แมน
ค่ะ
ก็คือจับจากในชุดนี้ละมาพี่น้องมีเพิ่มให้ไหมให้คือศูนย์ห้าสามห้าสามกับห้าหนึ่งอันนี้ที่เพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพิ่มให้วันนี้เช้านี้นี่พี่น้องเพราะว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยนะครับตอนเน้นคักก็คือศูนย์สาม
เช้านี้เช้าวันออกเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
เก้าสาม เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้า
ค่ะ
เน้นคือศูนย์สาม เก้าสาม เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้า
ค่ะ
เก้าสองในผู้เฒ่าสองคนเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าฝันแต่ที่แรกฝันผู้เฒ่าสองคนเอากระตาไข่มาให้
ก็เลยตีเป็นเก้าสอง
เลยตีเป็นเก้าสอง
ค่ะแล้วกัน
หาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เลขธูปแล้วค่ะ ห้าห้าแปดนะคะ บ่าวเฒ่ามันตัดให้ ห้าห้าแล้วกับห้าแปด
ห้าแปด
ตัวกันคือห้าสองเพราะว่าห้าสองตัวแม่นบ่
กัน ห้า แมน อ่า
ค่ะ
เอาอันนี้ก็พี่สาวฝัน
เอา อันนี้ความฝันของป้าอ้วนนะคะพี่สาวบ่าวเฒ่าเนี่ยค่ะผู้ชม
อ่า แล้วก็ไอ้ย่ำชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้นำชุดล่างพี่น้อง
อืม
อ่า
เอาค่ะผู้ชม แคปหน้าจอนะคะเพื่อมักเพื่อชอบเพื่อนอันนี้ความฝันของ
ความฝันพี่สาวพี่น้อง นะครับ ฝันว่าแม่ มากับผู้เฒ่าเต็มเฮียนเพิ่นว่าจะมีงานบุญปานเพิ่นฮู้พี่สาวจะเฮ็ดบุญแจกข้าววันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องยายอ้วน
เนาะ
เฮ็ดบุญแจกข้าวหาสามีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับยายมาห้องใส่หู เจ็ดแปดเก้าบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่เก้า
ค่ะ
นะครับอายุยายก็ห้าสิบเจ็ดตอนเพิ่นเสีย
ค่ะ
แล้วก็อายุยายอ้วนก็ห้าสิบเจ็ดตรงกันเพิ่นเน้นนี่แหละเจ็ดแปดเก้า
อืม
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่เก้านี่เป็นบ้านเลขที่ตัวร่องหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่เก้าบ้าวเฒ่าด้วยกันยายอ้วนฝันมักเก้าเป็นหก เจ็ดหกแปดหกผู้ใดหนึ่งเก้ากับมักหนึ่งหกก็ติดไว้สี่เก้า
ค่ะ ติดไว้
สี่หกก็ติดไว้
ติดไว้นะคะ
อันนี้ย่ำย่ำชุดล่างบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นชุดล่างบ่าวเฒ่านะคะ
อ่าชุดที่บ่าวเฒ่าได้ไปคุยกับปูพี่น้องอันนี้ นะครับชุดนี้กับงวดนี้ก็มั่นใจปูก็มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อจังว่าบ่าวเฒ่าก็เลยย้ำให้
ค่ะ
ย้ำให้ เอฟ ซี อีก เด่นล่างสองกับห้าเลขติดเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านี่ชุดเน้นเลยห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ล่างอย่างเดียวสองเจ็ด สองแปด สองเก้าเป็นตัวร่องก็ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าอยู่ดินี่ตรงกัน
ตรง ตรงกันที่
สองเก้าเก้าสอง
กับเก้าห้า
เก้าห้าห้าเก้าพี่น้อง
ค่ะ
ห้าเจ็ดนี่ก็ตรงกับอายุยายอ้วน
เอาค่ะผู้ชม
อ่าท่านผู้ชม
แคปหน้าจอนะคะเพื่อมักเพื่อชอบน้ำบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเพื่อ
ห้าแปดก็ตรงกับเลขธูป
ได้โชคได้หมานนะคะเพื่อเป็นจังบุญ
อ่า อ่า
เนาะ อู้ หรือว่า บ่าวเฒ่าเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยขี่ใส่อายุเพิ่นก็อย่าลืมเด้อค่ะผู้ชมสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
สี่สิบเจ็ด อ่า
อืมเอา
ก็ถือว่าฝันดีนะพี่น้องจะเป็นจังไดนะครับท่านผู้ชมตาเลขธูปนี่ก็เข้าสองงวดอยู่เด้
ฝันดีอยู่เนาะ ค่ะ จ้ะ
เลขธูปเพิ่งหลุดงวดที่แล้ว ความฝันกับงวดฝันคิวฝันแม่นพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่ก็ฝันก็ได้โชคตลอดยุ่นละ
ค่ะ
อ่าหาเป็นจังบุญ
เพื่อได้โชคได้หมานนำกันเนาะค่ะ
อ่า เอานะครับให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ